Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูออสทุกๆคนนะคะต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดเหมือนเช่นเคยนะคะสัปดาห์นี้หน่วยการเรียนรู้โรงเรียนของฉันนะคะวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะสาระการเรียนรู้ของวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบุคคลแล้วก็หน้าที่ของแต่ละบุคคลในโรงเรียนนะคะเราไปดูกันว่า ในโรงเรียนของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะแล้วเขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูออสก็จะมอบหมายหน้าที่ให้กับพี่หนอนแก้วเหมือนเช่นเคยนะคะให้พาเด็กๆไปรู้จักกับบุคลากรที่มีภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราแล้วก็ดูด้วยค่ะว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอย่าช้าค่ะตามพี่หนอนแก้วไปเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ตามพี่หนอนแก้วมาเลยนะคะ วันนี้พี่หนอนแก้วจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคุณครูแล้วก็บุคลากรท่านอื่นๆ ที่อยู่ภายในโรงเรียนของเรานะคะ เริ่มต้นที่คุณครูอัมพาเขียวแก้วค่ะ คุณครูชำนาญการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสถานศึกษา มีหน้าที่ควบคุมดูแล บริหารจัดการภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีประสิทธิภาพนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูพานิดาสิริยานันท์คุณครูชำนาญการนะคะ คุณครูประจำชั้นห้องลูกรักสี่ค่ะ ปฏิบัติหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะ ต่อไปคุณครูสุพันธ์เพชรปัญญาค่ะ คุณครูชำนาญการ คุณครูประจำชั้นห้องลูกรักสามนะคะ มีหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูจารุวรรณแสนคำพองนะคะ คุณครูชำนาญการ เป็นคุณครูประจำชั้นห้องลูกรักสองนะคะ มีหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูปิยนันท์หน่อคาสุขนะคะ คุณครูชำนาญการ เป็นคุณครูประจำชั้นห้องลูกรักสองนะคะ มีหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูโชคดีทองศรีนะคะ เป็นผู้ดูแลเด็กปฏิบัติหน้าที่คุณครูนะคะ คุณครูประจำชั้นห้องลูกรักหนึ่งค่ะ มีหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปคุณครูกมลวันศรีใจนะคะ เป็นผู้ดูแลเด็กปฏิบัติหน้าที่คุณครูนะคะ คุณครูประจำชั้นห้องลูกรักหนึ่งค่ะ มีหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากคุณครูทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีคุณป้าสายพรเชียงตันค่ะ เขาเป็นผู้ประกอบอาหารของโรงเรียนของเรานะคะ ผู้ประกอบอาหารก็คือแม่ครัวนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีคุณป้าศรีนวลบุญมากนะคะ คุณป้าศรีนวลมีหน้าที่ ทำความสะอาดในโรงเรียนหรือว่าในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะพี่หนอนแก้ว พาเด็กๆไปรู้จักกับคุณครูแล้วก็บุคลากรท่านอื่นๆที่อยู่ภายในโรงเรียนหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราแล้วใช่ไหมคะ แต่ละท่านก็เป็นไงคะ สวยๆใจดีกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ โรงเรียนของเราหรือว่าศูนย์เด็กเล็กของเรานะคะ มีคุณครู มีแม่ครัว มีแม่บ้านนะคะ ที่จะคอยดูแลนะคะอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆที่มาโรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูออสกับพี่หนอนแก้วนะคะ ก็ต้องขอลาเด็กๆทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่หนอนแก้วลาเด็กๆค่ะ
สวัสดีนะคะเด็กๆ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ